สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจ ทุกๆเรื่องราวความรักความรู้สึกที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจนะคะ ดีๆ ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิม รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขเพิ่มพลังของเราในทุกๆวันนะคะ topic ของเราวันนี้นะคะ จะส่งพรนะคะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ มาถึงคุณนะคะ มาให้คุณนะคะหรือเรามาดูซิว่าพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้น พรจากสิ่งที่คุณรักที่คุณนับถือนะคะ ที่คุณเคารพนั้นมีพรสิ่งใดส่งมาให้คุณนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ท่านใดอยากที่จะเช็คพลังงานส่วนตัวนะคะ ก็แอดไลน์หรือว่าทักแชทได้เลยนะคะ ก็จะ ปิด รับ ไม่ นานนี้นะคะ โอเคนะคะ นางฟ้า2ใบแรกออกมานะคะ อย่างเร่งด่วนเลยทีเดียวนะคะ กับพรนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่ส่งมาให้คุณวันนี้ within the next few months นะคะ อีกไม่กี่เดือนนะคะ จงอยู่ใน Meditation brings answers ค่ะ สมาธิสตินะคะ ปัญญาของเรานะคะ จะนำคำตอบทุกสิ่งทุกอย่างมาให้ ถ้าใครนะคะ ต้องการที่จะทำอะไรในตัวตนของตัวเอง ค้นหาตัวตนของตัวเอง ว่าตัวเองชอบอะไร ต้องการจะทำอะไร เกิดมาในชีวิตนี้เพื่ออะไรนะคะ ประสบความสำเร็จในด้านไหน อยากที่จะทำอะไร มีความสุขตรงไหนนะคะ แล้วก็อาจจะบางคนอาจจะรู้สึกสับสน การค้นหาตัวเองไม่ถูกนะคะ ว่าหัวใจบางทีอาจมันจะว่าง เหมือนกับว่างไม่ได้หมายถึงว่าไม่มีความรักหมายถึงว่ามันไม่ได้เติมเต็มนะคะ หัวใจความรู้สึกมันไม่ได้เติมเต็ม มันรู้สึกเฉยๆ นิ่งๆ หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างรอใครบางคนนะคะ สมาธิสติแล้วก็จิตวิญญาณความรู้สึกของเรานะคะ อยู่ในที่สงบแล้วก็นิ่ง คุณจะได้คำตอบภายในจิตใจนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่คุณค้นหาที่คุณต้องการ ทุกสิ่งทุกอย่างมีเป้าหมายในชีวิต และเป้าหมายนั้นมันจะขับเคลื่อนไปใน พลังงานในทุกๆวัน พลังงานบวกของเรา ความดีของเรา ความคิดของเรา ความสุขของเรานั่นเองนะคะ เมื่อไหร่ที่เรามีความสุข เราจะสามารถที่จะ แยกนะคะ พลังงานลบๆได้ เพราะเราจะเอาความสุขนั้นเป็นการขับเคลื่อนนะคะ การใช้ชีวิตในชีวิตประจำวัน เพื่อต่อต้านสิ่งลบๆออกไป เพราะเราจะต้องดำเนินชีวิตโดยการที่เราอยู่บนความสุขของเราเองนะคะ แล้วก็เผื่อแผ่การให้อภัยทำบุญนะคะทำดีกับคนที่เขาไม่ว่าเขาจะเป็นอะไรยังไงก็ตามนะคะ ให้อภัยกับสิ่งนั้นของเขาไปนะคะ โอเค นางฟ้าออกมาแบบนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ขออีกสัก2ใบค่ะ อีกไม่กี่เดือน โอ้ว้าวนะคะ ไม่ต้องสับอะไรเลยทีเดียวนะคะ นางฟ้าออกมาบอกว่าอะไร abundance ความสุขสมบูรณ์ ความอุดมสมหวังทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ happy ความไร้กังวลบางสิ่งบางอย่างนะคะ คุณจะมีความอุดมสมบูรณ์ในตัวตนของตัวเองนะคะ No หมายถึงสิ่งที่มันเป็นลบสิ่งที่มันไม่ดีตัดออกไปอย่างที่บอก unlikely นะคะ บางสิ่งบางอย่างที่เราคิดมันอาจจะไม่ใช่นะคะ บางสิ่งบางอย่างที่เราคิดว่ามันอาจจะใช่ก็ได้ เพราะฉะนั้นความอุดมสมบูรณ์นะคะ และทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวของเราทั้งนั้นเลย ใช้ความรู้สึก ใช้สมาธิของเราแล้วก็โฟกัสกับตัวเอง รักเคารพให้เกียรติตัวเองนะคะ ความรักครั้งแรกรักตัวเอง โฟกัสกับตัวเอง แล้วคุณจะดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามา แล้วก็ความรักที่เป็นรักแท้เข้ามานะคะ abundance อีกไม่กี่เดือนนะคะ จะเจอสิ่งที่ดีหรือหลาย ๆ ท่านอยู่ตรงนี้ อีกไม่กี่เดือนอาจจะประสบความสำเร็จนะคะ ในบางเรื่องที่ต้องการก็ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู ส่งพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ มาให้กับทุกๆคนนะคะในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ให้กับทุกๆคนค่ะ Six of Water ค่ะ The Chariot ค่ะ ว้าว 5 ดาบ ขออีกหนึ่งใบค่ะ Hermit สองใบแรก มีความรู้สึกว่าคุณจะได้เจอพลังงานเก่าๆ ความรู้สึกเก่าๆ ความรู้สึกที่คุณคุ้นเคยมากๆ คนในอดีตกำลังจะกลับมาหาคุณนะคะ The Chariot คุณอาจจะได้รับข่าวจากทางไกลนะคะ ส่งมาหาคุณ การได้เดินทางไกลก็ได้นะคะ เหมือนกับว่าคุณอาจจะได้พบเจอความสุขกับเพื่อนเก่า กับคนรักเก่าในอดีตชาติ หรือว่าคนรักที่คุณรู้จักแต่สมัยเด็กๆแล้ว หรือคนที่คุณรู้จักตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้ว ความรู้สึกเก่าๆนั้นมันจะกลับมานะคะ คนในอดีตชาติ ความทรงจำที่ดีๆ ความทรงจำที่แสนงามเลยทีเดียวนะคะ คุณจะมี power จะมีพลังงานมากๆเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คนคนนี้เขากำลังเดินทางมาหาคุณคนในอดีตชาตินะคะ แล้วก็จะไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งใดด้วย เขาจะมาทำให้คุณได้รู้สึกว่ามีความสุขอีกครั้งหนึ่งมาเติมเต็มพลังงานแล้วก็ความรู้สึกของตัวเองนะคะ ที่คุณรู้สึกว่าขาดไปหรือว่าคุณไม่มีความสุขก่อนหน้านี้ที่บอกไปนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ 5 ดาบ Hermit ค่ะ เป็นพลังงานของการอะไรที่มันเกิดผิดพลาดขึ้น การสื่อสาร การพูดคุย ความไม่เข้าใจ การมีปัญหากัน การงอนกัน การนิ่งกัน การเงียบนะคะ เหมือนกับว่า ได้ตื่นรู้ มีบางท่านบางคนในที่นี้พลังงานได้ตื่นรู้บางสิ่งบางอย่างกับความสัมพันธ์ และต้องการที่จะให้ความสัมพันธ์นี้ ได้เคลียร์ ได้พูดคุยนะคะ คุณจะได้รับการคุยการเคลียร์ แล้วก็การเดินหน้า move on นะคะ เดี๋ยวเราขอ ทารอตค่ะ ในความรู้สึกคุณอาจจะได้รับ ข้อความจากคนทางไกลก็ได้ค่ะ 3 ดาบ เรื่องราวเจ็บปวดเสียใจจบลงไปแล้วนะคะ สิ่งที่ทำให้คุณร้องไห้ สิ่งที่ทำให้คุณวิตกกังวล มันเป็นอดีตไปตั้งแต่วินาทีที่แล้วหรือเมื่อวานนี้นะคะ เพราะฉะนั้น สิ่งต่างๆมากมายลืมไปได้เลย คุณจะได้พบเจอกับความสุขกับที่คุณต้องการนะคะ ความ สุขความสมหวัง 8 เหรียญ แล้วก็เด็กถือดาบ คุณจะได้ตัดสินใจกับบางสิ่งบางอย่างที่กลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ เพราะว่าเป็นพลังงานเก่าๆที่จะได้รู้สึกว่าจะ เข้ามาติดต่อสื่อสารแล้วก็พูดคุยนะคะ เป็น3ดาบแล้วก็เป็น8เหรียญแล้วก็เป็นเด็กถือดาบนะคะ ถ้าในเรื่องของการงานแล้วก็อาจจะมีเรื่องราวการวิตกกังวลความเครียดนะคะ ยังคงนิ่งๆแล้วก็ยังคงที่จะ อาจจะได้มีโอกาส บางสิ่งบางอย่างที่จะต้องคิดนะคะ วางแผนแพลนในเรื่องของอนาคตนะคะ เรื่องของหน้าที่การงานนะคะ เรื่องราวของความรักเป็น King of Cups ค่ะ ธาตุน้ำนะคะ จริงๆเป็นธาตุใดก็ได้เลยนะคะ คนทางไกล คนต่างชาติต่างภาษา ราชาถ้วย เขามีทั้งเหตุผล มีทั้งอารมณ์ขึ้นมาอย่างชัดเจนว่าเขายังคงต้องการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์อยู่นะคะ 7ถ้วยค่ะ ขออีก1ใบ ราชาดาบธาตุลมนะคะ พลังงานธาตุลมธาตุน้ำนะคะขึ้นออกมานะคะ เพราะฉะนั้นใครอาจจะได้รับการติดต่อสื่อสารจากชาวธาตุลมและธาตุน้ำในที่นี้อย่างกระทันหันก็ได้นะคะ ได้รับข้อความได้รับข่าวคราวจากคนทางไกล เพราะเขาอยากพูดคุยกับคุณแก้ไขปัญหาหัวใจมากๆเลย เพราะฉะนั้นคุณจะได้รับข้อความนะคะ แล้วก็จะมีท่านใดท่านหนึ่งที่รู้สึกว่ามีความหวงแหนหึงหวง คอยส่องคอยมองคอยคิดถึงคุณอยู่ตรงนี้นั่นคือราชาดาบนะคะธาตุลม คนที่มีความเป็นคนที่มีตรรกะเหตุผลมากๆ แล้วก็เป็นคนที่นิ่งมีความเท่ดูหล่อมากๆ คนคนนี้เข้มคมสูงนะคะ ล่ำ <laughs> คือหุ่นดีนะคะ ราชาถ้วยเขาก็เป็นคนที่มีทั้งเหตุผลมีทั้งอารมณ์ขี้เล่นน่ารัก friendly ดูดีมีเสน่ห์นะคะ ดูอบอุ่นดูจิตใจดีดูอ่อนโยนนะคะ ดูโรแมนติกนะคะ เพราะฉะนั้น คุณ จะได้พบเจอกับ คนนี้นะคะ พลังงานสองอย่างมีคนส่องคนมองคุณอยู่นะคะ คนคิดถึงเขายังกักในเรื่องของความสัมพันธ์กับคุณอยู่นะ 5 ดาบ การติดต่อสื่อสารมากๆค่ะนะคะ ใครในที่นี้รู้สึกอึดอัดไม่สบายใจหรือว่าไม่เคลียร์บางสิ่งบางอย่าง คุณอาจจะได้รับข้อความหรือว่าการพูดคุยกับคู่ประเด็นของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกแล้วว่าคุณจะเจอกับคนในอดีตหรือคนที่คุณรู้จักแล้วกลับเข้ามาในการพูดคุยและเคลียร์ปัญหาระหว่างคุณกับเขา Justice คุณจะได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์ หรือคุณจะได้รับความยุติธรรมในทุกๆเรื่อง เรื่องราวอะไรที่มันรู้สึกว่าหนักใจคาใจนะคะ แล้วก็มีประเด็นหรือว่าอึดอัดหรือมีเรื่องราวดราม่าอะไรก็ตาม มันจะคลี่คลายได้ มันจะยุติธรรม มันจะไปต่อได้ แล้วก็มีความเสมอภาคกันค่ะไม่ว่าจะเรื่องอะไร ขอให้วันเวลานั้นนะคะ มันคลี่คลายแล้วก็เดินต่อไป ทุกปัญหาแก้ไขได้นะคะ โอ้โห ออกมาแล้วนะคะทุกคน โอเคค่ะนะคะ 3 ดาบ 8 เหรียญ เด็กถือดาบนะคะ ก็อย่างที่บอกไปว่าจะมีบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่ากลับมาพูดคุยแล้วก็เคลียร์ปัญหาหัวใจ เขารอคอยคุณอยู่ คนที่มีประเด็นเรื่องของความรักอุปสรรคนะคะ ความเจ็บปวดเสียใจที่ทำให้คุณร้องไห้เสียใจ เขาอยากคุยกับคุณ เพราะเขายังคงรู้สึกกับคุณเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็อาจจะมีใครบางคนในที่นี้ที่รู้สึกว่า ส่องและมองและกักในเรื่องของความสัมพันธ์อยู่นะคะ แล้วก็หวงแหนความสัมพันธ์ไม่อยากให้ไปไหน สิ่งต่างๆคือประเด็นนั่นเองที่เกิดขึ้นนะคะ เขายังรอคอยคุณอยู่เลยนะคะ Justice 5 ดาบ The Star ใครที่รู้สึกว่า เรื่องราวเก่าๆนะคะ มันจบไปแล้วมันไปต่อไม่ได้ คุณรู้ไหมว่าคุณเป็น The Star คุณจะได้เริ่มต้นใหม่กับสิ่งที่สวยงามมากๆเลยนะคะ ฟื้นฟูกับความรู้สึกความสัมพันธ์ในอนาคตที่มันกำลังจะเกิดขึ้น นั่นคือความสุขสมหวังและความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องราวของความรัก หรือว่าทุกๆเรื่องที่คุณต้องการ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามจังหวะช่วงเวลาแห่งชีวิต ขอให้รู้ไว้ว่าการเริ่มต้นใหม่คือสิ่งที่ดีเสมอ การเปลี่ยนแปลงอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะมันจะได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างออกมานะคะ 10 เหรียญความมั่งคั่งนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งร่ำรวยเลยทีเดียว คุณจะได้พบเจอคู่ชีวิตของคุณเลยทีเดียวค่ะ เห็นไหมคะ เกิดอะไรขึ้นกับไพ่ที่หล่นออกมานะคะ เพราะฉะนั้น คุณกำลังดึงดูดคู่ชีวิตแท้ของคุณเข้ามานะคะ เขาจะเข้ามา support ชีวิตของคุณทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ มีความซื่อสัตย์เคารพให้เกียรตินะคะ แล้วก็เป็นคู่ชีวิตที่เขาเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวย เป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงสังคมของเขา เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลย ลึกลับน่าค้นหาด้วย เป็นคนที่มีความรู้ มีความสามารถมากๆ อดีตที่มันปวดใจมันผ่านไปแล้วนะคะ คุณได้พัฒนาตัวเอง มีความสุขกับตัวเอง และคุณจะได้พบเจอกับสิ่งใหม่ สิ่งที่ดีกว่านะคะ คุณเป็นสาวที่มีเสน่ห์ คุณเป็นคนที่เก่งมากๆ ขยันทำงาน มุ่งมั่นจริงจังนะคะ ดูแลตัวเองเป็น เพราะฉะนั้นคุณจะพบเจอคนที่เขา มีวุฒิภาวะที่สูงกว่า หรือ เขามั่งคั่ง เขามีฐานะดีนะคะ อาจจะอายุมากกันก็ได้ แตกต่างเรื่องของทางไกลต่างชาติต่างภาษาก็ได้ แต่สุดท้ายแล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จค่ะ นั่นคือความมั่งคั่งในตัวตนของตัวเองนั่นเอง ถ้าคุณถามหาการที่เราจะได้พัฒนาตัวตน ประสบความสำเร็จเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ สุดท้ายบั้นปลายชีวิตของคุณจะเป็นอะไรที่สมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์ แล้วก็มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ในแบบฉบับของตัวคุณเอง อาจจะสมถะ แล้วก็มีความสุขใน แต่ละเรื่องราวของชีวิตของบุคคลคนนั้นนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ หรือในที่นี้นะคะ คุณได้พบเจอกับใครที่มีความแตกต่างคุณอย่างแน่นอนนะคะ ในที่นี้จะต้องมีใครสักคนหนึ่งได้ คอมมิตเมนต์หรือว่าการแต่งงานนะคะ กับหนุ่ม9ถ้วยคนคนนี้ที่รอคอยการเข้ามาแต่งงานคอมมิตเมนต์กับคุณนะคะ ขอให้รู้ไว้เลยว่าพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ส่งมาให้คุณณตอนนี้ อยากเป็นพลังใจให้กับทุกๆคน คุณจะได้พบเจอกับคนในอดีตชาติ ที่กลับเข้ามาให้ชีวิตของคุณมีความสุขอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะใครที่รู้สึกว่ามีประเด็นกับใครบางคน เขาจะกลับเข้ามาคุยเคลียร์กับคุณ แล้วคุณจะได้ตัดสินใจ คุยกันด้วยเหตุผล คุยกันด้วยความเข้าใจนะคะ9ถ้วย คุณจะพบเจอกับชายหนุ่มที่เขาเป็นคนที่โสด มีความอุดมสมบูรณ์กับตัวตนของตัวเองมากๆ มีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานแล้วก็การเงิน สามารถ support ดูแลคุณได้ทั้งชีวิต อาจจะเป็นคนที่มีฐานะดีมากมั่นคงนะคะ หรือว่าเป็นได้ทุกพลังงานที่ออกมาดินน้ำลมไฟนะคะ เด่นๆคือลมกับน้ำ ความอึดอัดค่ะ ความอึดอัดความไม่สบายใจความคิดถึงมีใครคิดถึงคุณอยู่ตรงนี้นะคะ อะไรที่ห่างๆไปเขาต้องการรอคอยการกลับมาสร้างครอบครัว ตกลงในเรื่องของความสัมพันธ์กับคุณการแต่งงานนะคะ กับคุณนั่นเอง 10 ถ้วย มีคนคิดถึงคุณ มีคนที่ห่างจากคุณออกไป คิดถึงคุณอยู่ เขาคนนั้นเป็นคนที่มีเสน่ห์ดูคาสโนวาคาสโนวี แต่เขาก็โสด 9 ถ้วย ตอนนี้ไม่ได้มีอะไรกับใครนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าคุณกับเขาอาจจะมีประเด็นกันด้วย ทำให้รู้สึกห่างกันไป 10 ถ้วยนะคะ แล้วก็ The Hierophant การ commitment การแต่งงานนะคะ การจดทะเบียนสมรส การมั่นหมาย การเข้าประตูวิวาห์นั่นเองนะคะ เห็นไหมสวยงามมากๆเลยนะคะ คุณจะมีครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์และมีความสุข มีลูกพร้อมหน้าพร้อมตานะคะ ได้เข้าโบสถ์ได้ เปลี่ยนแปลง สถานะความสัมพันธ์ ได้พบเจอกับสิ่งที่ดี นั่นคือความอุดมสมบูรณ์นั่นเองค่ะ แล้วก็มี10เหรียญเข้ามาด้วยความมั่งคั่งนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น พรนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกให้คุณได้รู้ว่า อดีตที่มันเจ็บปวดไปแล้ว มันเสียใจไปแล้ว ทิ้งมันไว้เป็นบทเรียนของเราโฟกัสกับตัวเองนะคะ ดึงดูดพลังงานสิ่งที่ดีเข้ามาอย่างที่บอกไป แล้วคุณจะพบเจอคนที่เขาเข้ามาเยียวยาจิตใจของคุณนะคะ ทำให้คุณได้เป็นคนใหม่ ทำให้คุณได้เป็นคนที่ perfect กว่าเดิมนะคะ เป็นคนที่สมบูรณ์แบบในตัวตนของตัวเอง รักและเคารพให้เกียรติตัวเองมากๆ เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อตัวเองนะคะ นี่คือความสุขสมหวังนั่นคือ abundance ของคุณนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นดูให้ดีว่า unlikely และก็ no คือใครใช่และใครไม่ใช่ ใช้สมาธิแล้วความรู้สึกของตัวคุณเองนะคะ คุณจะตัดสินใจได้ดีนะคะ เชื่อว่าอีกไม่กี่เดือนนี้คุณอาจจะได้พบเจอกับใครบางคน ที่เขาพร้อมที่จะเข้ามาผูกพันในเรื่องของการ commitment ผูกพันในเรื่องของการสร้างครอบครัว หรือว่าการคุยกันอย่างจริงจังในเรื่องของการสร้างครอบครัวนะคะ ไม่กี่เดือนนี้ก็จะสิ้นปีแล้วค่ะทุกคนนะคะ เดือนนี้ก็เดือนพฤษภาคมแล้ว เดือนหน้าก็6 เดือนที่ 6 แล้วนะคะ กลางปีแล้วมันเร็วมากๆเลยนะคะ หวังว่า หลายๆท่านนะคะ ในปลายปีนี้นะคะ winter จะได้มั่นหมายจดทะเบียนได้ออกเดทกับใครสักคนหนึ่งนะคะ นี่คือความสุขสมหวัง ความรวมสมบูรณ์ของคุณค่ะ คุณจะได้แต่งงานสร้างครอบครัวนะคะ กับคนที่เขาดูแลคุณเป็นอย่างดีเลย เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่อบอุ่น เป็นสุภาพบุรุษมากๆ เพราะฉะนั้นอย่าลืมว่าคนทางไกล คนในอดีตชาติกลับมาหาคุณในชาตินี้ และเขา จะเป็นคนที่แสดงนะคะ ทั้งกริยาคำพูด ทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณได้รู้ว่าเขาคือคนที่ใช่ และเขาคือคนที่รักคุณอย่างจริงจัง อย่างแท้จริงจากภายในและจิตวิญญาณของเขานะคะไพ่สวยงามมากๆจริงๆนะคะ มีพลังอย่างที่บอกค่ะ 1 มีพลังงานเก่าจะกลับมาได้คุยได้เคลียร์ แล้วคุณจะได้ตัดสินใจ move on หรือว่าไปต่อหรือไม่อย่างไรนะคะ และมีใครคนนึงคิดถึงคุณอยู่ตรงนี้ พลังงานที่เขายังกาความสัมพันธ์ ที่เขายังส่อง เขายังเพ้อคิดถึงคุณอยู่นะคะ และมีประเด็นเรื่องราวของความไม่เท่าเทียมกัน ความขัดแย้งก็จะได้คุยได้เคลียร์เช่นกันนะคะ ใครที่ plan เรื่องของการแต่งงานไว้แล้วก็ห่างไปอาจจะได้กลับมาพูดคุยในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เพราะฉะนั้น อะไรเก่าๆลืมไปได้เลยนะคะ ที่มันไปต่อไม่ได้ เพราะคุณรู้อยู่แล้วว่าอะไรมีความสุขอะไรไม่มีความสุข จงเลือกสิ่งที่เรามีความสุขและอยู่กับตัวเองให้มีความสุข เพราะคนที่เขาเป็นรักแท้คู่ชีวิตของคุณอย่างไพ่นี้นะคะ เขาจะทำให้คุณมีความสุข มากขึ้นไปอีก เขาจะ ไม่ทำลายความสุขของคุณ เพราะเขาจะรู้สึกเสียใจ ร้องไห้และเจ็บปวดเช่นกันนะคะ ขอไพ่นางฟ้า นี่คือพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมาให้คุณวันนี้ Make the effort ค่ะ มันจะเป็นความรักที่ยอดเยี่ยมนะคะ เป็นเด็กที่ละมุนมากๆเลย Healing Family Issues คุณจะเจอ Family Man นะคะ จงให้อภัยกับครอบครัวหรือว่าคนที่ทำให้เรารู้สึกเสียใจ นะคะ ดูแลครอบครัวของเรา มันจะเป็นพลังงานที่ดึงดูดที่ทำให้คุณได้เจอกับคนที่เขาเป็น Family Man จริงๆนะคะ คุณอาจจะพบเจอพ่อม่ายแม่ม่ายคนที่เขามีลูกติดก็ได้ที่เขารักครอบครัวเขามากๆนะคะ ออกมาแล้วค่ะทุกคน Reconciliation ค่ะ someone from your past นะคะ คนในอดีตชาติของคุณนั่นเองนะคะ หรือคนเก่าๆที่คุณได้รู้จักดีอยู่แล้วกลับมาหาคุณค่ะ แล้วก็ romantic feelings นะคะ คุณจะมีความรักความโรแมนติก ที่คุณจะได้แสดงความรักความโรแมนติกถึงกันเห็นไหมคะ someone from your past คนในอดีตชาติของคุณกำลังกลับมานะคะ กลับมาสานความสัมพันธ์ กลับมาสร้างครอบครัว กลับมาเดินหน้าสู่ความสัมพันธ์ที่รอคอยกันมานานแสนนานเหลือเกินนะคะ นี่คือพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ส่งมาให้คุณค่ะ กับทุกๆคนใน Random EP นี้ ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ รอคุณอยู่ การสร้างครอบครัว การ commitment การได้มี ครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังเดินไปในแต่ละวันนะคะ อีกไม่กี่เดือนเท่านั้นค่ะนะคะ The next few months เลยทีเดียวนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ ทุกคนก็อยากให้ทุกคนได้พบเจอกับสิ่งที่ดีๆ สิ่งที่มีความสุขในทุกๆวัน แล้วก็เจอพลังงานที่ทำให้ทุกคนรู้สึกแฮปปี้ เพราะเราต้องใช้พลังงานแห่งความสุขนี้เดินหน้าสู่ชีวิตในแต่ละวันทุกๆวินาทีของเรา ทุกๆวินาทีคือการเริ่มต้นค่ะทุกคนนะคะ นี่คือพรนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ส่งมาให้คุณนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ทุกๆคนนะคะ ไพ่อาจจะตกเฟรมหน่อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ